ทำน้ำหมักสมุนไพร นะคะ สมุนไพรวันนี้เราเป็นเหง้ากล้วยค่ะ เป็นน้ำหมักรสจืดเนาะ เอาไว้ บำรุงดินบำรุงต้นไม้ กล้วยที่เรามาใช้นะคะ เราขุดเหง้าที่เล็กๆเนาะ หน่อเล็กๆ สักติดรากมาด้วยนะคะ สักประมาณเมตรหนึ่ง นะคะ ให้มันมีจุลินทรีย์ติดรากมาด้วยแบบนี้ค่ะ สมุนไพรที่เราจะใช้เนี่ยที่เป็นรสจืดเนี่ยนอกจากเหง้ากล้วยแล้วก็ยังเป็นผักบุ้งตำลึงหรือผักตบชวาที่เรามีในพื้นที่ของเราอะค่ะ เอามาใช้ได้สัดส่วนนะคะ ก็คือ 3 1 10 3 อันแรกก็คือ 3 กิโลคือสมุนไพรเราหั่นเราสับให้ละเอียด อันที่ 2 คือ จุลินทรีย์ จะต้องมีอาหารของเขาก็คือน้ำตาลนะคะ เราจะใช้น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลนะคะ แล้วก็น้ำสะอาด 10 ลิตร เราหมักด้วยกัน 3 เดือนค่ะ นะพอล็อตที่2เนี่ยเราอาจเอาหัวเชื้อตรงนี้มาเพิ่มอีก 1 ลิตรก็ได้เพื่อให้หัวเชื้อเดินดี วันนี้เรามีเด็กๆนะคะ น้องๆมาช่วยเรียนรู้เลยพาทำน้ำหมักสมุนไพรกันที่สวนอุไรเนี่ยค่ะก็ช่วยกันหั่นช่วยกันสับนะเหง้ากล้วยเรามีน้ำตาลค่ะ วันนี้เราหมักถัง2ถัง ถังละ70 ลิตรเนี่ยแหละค่ะ ก่อนอื่นเลยสำคัญเลยนะคะ ต้องคนละลายน้ำตาลกับน้ำเนี่ยให้ละลายก่อน นะคะเราค่อยเอาไปเทในถังที่เราใส่สมุนไพรแล้วก็คนอีกครั้งหนึ่ง นะบางคนเทน้ำตาลไปเลยแบบนี้น้ำตาลยังไม่ละลายมันจะเกิดการกระบวนการหมักที่ไม่สมบูรณ์จะเน่านะคะ ตอนนี้เราชั่งอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ใส่สมุนไพรลงไปใส่น้ำที่ผสมน้ำตาลลงไป นะคะ ให้เรียบร้อยแล้วก็คนค่ะนะเราเทน้ำ ตามสัดส่วนที่เรามีวัตถุดิบนะคะคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ปิดฝาให้สนิทเก็บไว้ในที่ร่ม นะคะเก็บไว้ในที่ร่มอุณหภูมิปกติประมาณ3 เดือนค่ะขึ้นไปเก็บนานเป็นปีก็ดี นะเอามาใช้อะไรได้บ้างน้ำหมักเหง้ากล้วยหรือน้ำหมักรสจืดเนี่ยนะคะเอามาล้างพิษในดินค่ะที่เราใช้สารเคมีนะคะพื้นที่ไหนที่มีการใช้สารเคมีเนี่ยเอามาลาดลดลงดินนะสัดส่วนก็1 ต่อ 200นะหรือบำรุงต้นไม้ของเราให้เร่งรากเจริญเติบโตก็1 ต่อ 400ค่ะ นะคะฝากติดตามด้วยค่ะสวนอุไรค่ะ